สว,ส,สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะสมเด็จพระนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเพลิงศพศาสตราจารย์จุมพลสวัสดียกรวันนี้เวลา17.30นสมเด็จพระนิธฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมนวัดมกุฏกษัตริยารามในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์จุมพลสวัสดิยากรราชบัณฑิตสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาประเภทวิชาสังคมาศาสตร์สํานักธรรมาศาสตร์และการเมืองซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากสนนิษฐานภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานเมื่อวันที่19กรกฎาคม2567สิริอายุ96ปีศาสตราจารย์จุมพลเกิดวันที่25มีนาคม2471 เป็นบุตรของนายจอมกับนางจิ้มลิมสวัสดียกรสำเร็จการศึกษารัฐาศาสตร์บัณฑิตสาขาปกครองจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยายลัยและธรรมาศาสตร์บัณฑิตกฎหมายจากมหาวิทยายลัยธรรมาศาสตร์ต่อมาได้รับทุนจากมูลนิธิ็อกี้เฟลเลอร์ให้ไปศึกษาต่อจนสำเร็จการศึกษาปริญญาโทและประิญญาเอกทางด้านสังคมาศาสตร์จากมหาวิทยายลัยซิริเคียลสหรัฐอเมริกา เริ่มรับราชการที่กรมการปกครองดำรงตำแหน่งปลัดอำเภอในอำเภอและตำแหน่งในส่วนกลางจากนั้นโอนไปบรรจุที่คณะรัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปี2514ได้โอนย้ายไปดำรงตำแหน่งรองเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติและเป็นเลขาธิการสภาวิจัยแห่งชาติในปี2524จนเกษียณอายุราชการ ในปี2535ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เป็นราชบัณฑิตสาขาวิชาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาประเภทวิชาสังคมาศาสตร์สำนักธรรมาศาสตร์และการเมืองศาสตราจารย์จุมพลช่วยผลักดันคำว่าวิจัยให้แพร่หลายและเป็นผู้จัดตั้งสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยเพื่อให้นักวิจัยทางสังคมาศาสตร์และวิทยาศาสตร์ทำวิจัยร่วมกันตามนโยบายการวิจัยแบบบูรณาการ องค์มนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลางและมหาวิทยาลัยสวนดุสิตประจำปีการศึกษา2565เป็นวันที่4วันนี้เวลา10นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายกเกษมวัฒนะชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมจังหวัดนครปฐมในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชพัฏนนบุรีมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินประจําปีการศึกษา2565ในการนี้สภามหาวิทยาลัยราชภัฏทนบุรีและมหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มีมติมอบปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิติมาศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ4คนและมีผู้สเํเเ็จการศึกษาระดับปริญญาโทและปริญญาตรีทั้ง3สถาบันเข้ารับปริญญาบัตรรวม2,228คนมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีพัฒนาหลักสูตรใหม่ที่สอดคล้องกับความต้องการของชุมชน รวมถึงให้บริการวิชาการที่บูรณาการศาสตร์และดำเนินการผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนานวัตกรรมอนุรักษ์และสืบสารซอฟต์พาวเวอร์มหาวิทยาลัยราชภัฏการจนบุรีน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นแนวทางดำเนินงานเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เรียนรู้ตลอดชีวิต ยกระดับเศรษฐกิจฐานรากสังคมและสิ่งแวดล้อมเพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชนท้องถิ่นและการพัฒนาที่ยั่งยืนมหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินบูรณาการการเรียนรู้กับการปฏิบัติจริงพัฒนาหลักสูตรรองรับความต้องการกําลังคนเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ eec เพื่อเป็น,นกลไกในการขับเคลื่อนสังคมสร้างความมั่นคงและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้และปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลง ในอนาคาองค์มนตรีตรวจเยี่ยมพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย วันนี้พลเอกกัมปนาศรุตดิดองค์มนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังที่ทำการศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามอ,อําเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ตรวจเยี่ยมพื้นที่และรับฟังแนวทางการช่วยเหลือราษฎรจากเหตุอุทกภัย พร้อมมอบสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นแก่ลูกจ้างของศูนย์หมอกจามที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุยางเงะททำให้เกิดอุทกภยัยน้ำป่าไหลหลากโรงเรือนสวนไร่นาและบ้านเกษตรกรในพื้นที่เขตรับผิดช,ชอบของศูนย์เสียหายเป็นวงกว้างกว่า,วา80ไร่บางจุดน้ำท่วมสูงกว่า3เมตรหลังจากน้ำลดมีดนโครนถมสูงแปลงเกษตรและผลผลิตเสียหายส่งผลให้เกษตรกรขาดรายได้ หมู่บ้านที่เสียหายมากได้แก่บ้านหมอกจามบ้านวังไผ่บ้านท่า,นามะแกงบ้านผาใต้บ้านวังดินในเบื้องต้นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงหมอกจามนําเงินที่รวบรวมจากบุคลากรของมูลนิธิโครงการหลวงและผู้มีจิตศรัทธาจัดซื้อเข้าสารอาหารแห้งนําผลผลิตจากเกษตรกรกร,รายอื่นๆรวมทั้งพืชผักโครงการหลวงไปมอบแก่โรงครัววัดโรงเรียนประกอบอาหารเลี้ยงครอบครัวผู้ประสบอุทกภัย ในการนี้องคมนตรีได้กล่าวให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยในทุกของราษฎรจึงมีพระราชกระแสะให้องคมนตรีติดตามการให้ความช่วยเหลืออย่างใกล้ชิดวันนี้ได้นำสิ่งของจำเป็นไปมอบเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนมีหน่วยราชการที่ดำเนินงานกับมูลนิธิโครงการหลวงและบุคลากรจากส่วนปฏิบัติงานต่างๆ รวมมอบสิ่งของแก่ผู้ประสบภัยส่วนใหญ่เป็นคนพื้นเมืองจบข่าวในพระราชสำนักสำหรับวันนี้ดิฉันชุติมาพึ่อความสุขสวัสดีค่ะ